อ่าโธ่ ใช้วันนี้พาลูกมาเกลือลิง ฮะ กล้วยบ่ เอาเอาบีสไลด์นะ พี่น้องเลยสบายดีเด้อ ส่องสาวใบเฟิร์นเนาะ พาลูกมาเกลือลิง อืม ฮะ คือจะเกลือเลยลูกขายได้ไหนก็
เอออันนี้ก็เซาหาอันนี้ก็เซาหาเซาหาพัน
เออเอออันอันนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ฮะเออเอามาเอามาจากแสนหนึ่งนะ
เอาอันนี้น้ำ ตัวเขามาสื่อมาในเจ้าครับ อุ้ยอุ้ย
ฮะ ฮ่าฮ่า บริยานจังดิ อืมอืมอืม อืม อืม ฮึม ฮึม เฮ้ย เฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
มา
เอ็นเนาะพอดีแสนถึงมัน
โอเคโอเค อืม เอามาอีกก็ได้มา แม่เอ้ยเอามาอีกสองพวงก็ได้เป็นเชียนห้าก็ได้มา พาเด้อลูกเด้อจะพาเด้อ
เจ้าอยากได้โอ้ยากอยู่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราวิเขียนมาแต่เบิ่งกันกับแค่กับใจ
ห่อชมปลาบ่มีบ่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแซ่บแท้ บ่
โอ้หลาย
ห่อห่อเท่าไรเลยที่เอาเนาะ สกรึกกึก สกรึกกักสกรึกกัก สกรึกกัก เอา มา โอ้
อ่าอ่าดึกอยู่มันเด้อดึกอยู่มันนี่นี่
เบิ่ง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 อันนี้อ่ะ
ดึกดึกดึกนี่
ดึกไปลูกอ่ะ
นี่นี่นี่
ดึกไปเออ เอา
ดึกไอ้นี่พี่ เขือ
กึกกึก กึกกึก
ไปขึ้นนั่นแหละ
ทึก ดึกให้มันลูก
อันนี้
พอแล้ว เอา
เอาเดี๋ยวเราเนี่ยมือจะดิ
เฮ้ยหานให้มันก็ยังบอกอยู่ ลูกฮะ
ย่านตัวก็ไหวมัน อันนี้เห็นมันนึกไปนึกไป
อย่าอย่าเห็ดลีลาไหมลูกมันญาติในมือให้มันเจ็บ
เออนึกไป นึกนึก เออ
เอาเอาเอา อันนี้ลูก
นี่เออบอกเอาเลยทำไมนี่เอานี่สบาย
เอาเอาเอา เอาให้มันเอาให้มัน พ่อบอกอยู่มันจะครบมัน มันจะครบเจ้าฮะ อืม เอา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 ให้มัน
ได้ได้แล้วมือน้ำหลังน้ำหลังจังให้มัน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 
อืม
เย้เย้
เอาแต่ไหนอยู่ไอ้แห้งแห้งอยู่นี่
เอา มา
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
เฮ้ยไปดิหน่อย
อืม ให้มันลูกให้มัน เดี๋ยว
ไอ้ตัวนั้นน่ะ
อันนี้ให้มันนี่ให้มัน
เย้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 ตัวน้อยตัวน้อย
อ่ะดึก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 ไปฮะหนู
เวียดบ่เคยเห็นลิงบ่ ลึกมาฮะ
ดึกดึกไป
โอ้ ฮึ
ขนมเนี่ยจะซื้อน้ำพุ่มพวงแบบนี้
ให้มันนี่ลูกเออนี่หน่อยนะไม่หัน ให้มันนะ
จะเอาซองได้ดีไหม โอ้หนาว
นี่ตัวนี้ตัวนี้
เออของอาหารไทยก็จะ
เอาลิงชี้ขาก็มีบัตร บ่วิว นะ ลิงด่างก็มีกินน้ำมันนี่ อืม
กินบ่กินบ่เอา เด้อ
เอาฉีกไว้ โอ้ ลงมากินจากกระได อืมเก็บเลย ลิงสะอาดวะ
โอเคมันกับโอเคเราอยากได้ข้าวถุงอยากเอาถุงไปด้วยกินได้
เก็บ
เดียว
อ่าอ่า เก็บอยู่ เอ้าลิงลิงหมอกก็กินน่ะ เห็นบ่ลิง เลย ว่านให้มันลูกว่านให้มัน เอาลิงลิงนี่ก็กิน ลิงสองขาก็กิน
ไม่ได้
ถอกถอกเลยเลยลูกให้มันถอกเลย เอาลิงหน่อยนะลิงหน่อยอ่ะ เอาลูกเอาลูก อืมเอาไปกินเด้อเออไป อืม โอเคแล้วโอเค อืมลิงหน่อย อืม อืม
กินไงจะกิน
ลิงไงกิน อืม อืม
จบ
ยามไล่กัน
ว่าเป็นยังไงเป็น
อืม ฮะ ฮะ ยังไงกินน้ำ อืม อืม แซ่บแซ่บ
พ่อจะเรียกคุณคุณ
อืมยังไง
อะไร
เบิดแล้ว
อืม
เอาอยู่ ขนมเนี่ยวิวชื่อพุ่มพวงนะ
อืม
มันก็ไม่ได้อยากเก็บได้มันก็ฉลาดคือกัน แต่มากินลายก็
กินแล้ว อืมมันง่ายมือง่ายเฮ้ย ไม่ เอาให้กินก็บอกกิน เออเก็บกินเลยอืม หนาวแท้
จ่อยเนี่ย
ลมหนาว ลมหนาวโซยมา
นะ พอบ่ลูก
ไปแล้วปะ อืม
พอได้กินลายไอแน่นี่นะกุ้งครับ
ไปไปกินหมูกระทะปะ หมูกระทะบะโล อืม
นะ
พอแล้วลูก
อืม ไม่
เงินละเอาหนึ่งโดดโดดโดด
บึ้ง
จ่ายเงินมาดิ
ได้แล้วได้แล้ว
จ่ายแล้ว
ได้แล้ว ใช้ชุมูใช้ชุมูแซ่บ
ซีหมดแล้วนะ
เจ้าขั้นเองบ่
เรื่อยคอยละเอียด
โอ้ เจ้าบ่ล้างมือมันจักจักแซ่บ บ่
ไม่ต้องเป็นห่วง น้ำมันกระดาษน้ำยางติดน้อยหนึ่งเอ็นเอ็นหน่อยแล้วยังบ่ได้เอาเงินค่า
บ่
ทำเอาผู้อื่นอะไรก็สิหลับบ่ว่าเพื่อส่งสอบสารได้เจ๊ เป็นแล้วเก็บ
สมหมูยังเกาะ
ส้มมูละไหน
อืมว่าสมหมูป่า ห่อเท่าไรนี่
ห่อที่พันเลย
สองสี่หกแปดเก้า เก้าห่อ บ่ฮอน
มาได้ปะเตียง
โดยมาแต่ดงบักยาง โดยพาเลือก พาเลือกว่าพาลูกมาเกลือลิง
ลิงมาเกลือลูก
ใช้นั่นจะนั่งมันจะซีบก็เฮ้ย
หาของใหญ่ๆคนเด้อ
ฮะ
เปลี่ยนไปเปิดกันสอนเอา
โดย
ใหญ่ก็มีคนน้อยก็มี
นี่นี่ก็เมน
คนน้อยก็มี
ขาผมไปสิหาเปลี่ยน
เป็นแล้วบ่แม่
ไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวผมกินกินหน่อยเนาะ
บ่ เรือกินจักสาร
กินห่อหนึ่งกินไรมันสิลุกไปแล้ว
อ๋อ เจ้าของกินห่อเดียว
แม่น
สิอิ่มอยู่บ่ อืม โอเคพี่น้อง
ได้ห่อมันใหญ่แล้วบริเวณห่อไปอันเข้าค่ายตลาด
เห็นบ่ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งก่อน
ขอบใจ
มาแกะเบิ่งก่อนยังว่ากัน ไปเงียบไปห้องน้ำปะขอเงียบไปตู้ปะ
ห้องน้ำมา
เออ
เข้าไป
อ่า ไปไปนี่ ไปกันเด้ออันไปเด้อไปจักมันเอาชมหมูไปเด้อไปจัก ไปกันเด้อเด้อขอบใจหลาย อืมไป ไปพี่ไปไปมาขึ้นรถไปลูก
จะเอาว่าเอาจักโต๊ะ
ทั้งเด็กย่านทั้งเด็กเบิ้ง ไปไป ไปกันเลย ไปกันเลยพี่น้อง
เอาขนมล่อมันล่อมันจุดนะ
มันมีของอยู่หลังรถไปพี่น้องยังหิวไปเนาะ ไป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  ไปเช็ดต่อบนบิว
ใช่บิวเมื่อป่ะ
เมื่อบลง อืม มันเลื่อนได้ป่ะ ฮะ คือดีแท้
กับกินชาบูแบบ
นั่นแหละ กิน
คือจังหวัดเมื่อเฮือน
โมเมนแล้วมือเฮือนกินชาบูเพราะ ชาบูป่ะ
ชาบูแล้ว
โอเค
แซ่บ
แซ่บป่ะ เออ
ระวังหมูกระทะกับซาบูเอาใส่
เลือกอันไหน
ชาบู
เจ้าชิเลือกอันไหนงั้นคือเขาเขาวิ่งเขาแก่
ชาบู ชาบู
ชาบูบ่ลูกโอเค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  เดี๋ยวพ่อพาไป
ไม่ คือเขาคักแก่นี่
เออ
หืม อืม
เอากันเห็นมันแปลงอย่างนักแท้
ระวังกุ้งกับหอยจะชื่ออะไร
ไม่เชื่ออะไร ว่ากุ้งกี่พลอย กับกุ้งไงจะเชื่ออะไร กุ้งกี่พลอยกับกุ้งไงเชื่ออะไร
ไง
เจ้าจะกินได้บ่ไง ฮะ
ไอ้จุก
มันกินได้ตัว
เขียวมีเนี่ยเขียวหยำอยู่ว่า
เออเกี่ยวหยับ
มีอยู่ว่าเขียว
ก็เก่าก็ตอนมันติ
ฮะ
ก็เอา
เอาตอนมันสิ
เออ
เออบ่เขียว
ว่าไหม ว่าไหม
โจโจโจ
ห่านเอื้อยเนาะเรา เห็นเราเอากุ้งเอาหยังมาทะเลใช่ไหม กับตา ไปพี่น้องเอ้ยมี แต่สิไป
รักเป็ดเป็ดรักเป็ด
พาลูกไปกินข้าวก่อน
รัก
แล้วก็สิกลับค่ำแล้วบาดนี้
เป็ดไก่ เป็ดรักเป็ดรักเป็ดไก่
อืม
เป็ดรัก
กินชาบูเพิ่น
เป็ดรักเป็ดรัก
สิ่งที่เพิ่นมักกิน
เป็ดรักเป็ดรักเป็ดไก่
อ่า
รัก ไม่พอมาเห็นยัง
หืม
พอมาเห็นยัง
เตะบานลูก อื
ไอ้
มอืม
ไป
ไอ้พากันมาเตะบาน เอาเอา
ไอ้เขามาเตะบาลอยู่พี่อ่ะ เซล
อืม
เซลๆอยู่
บอดไอเตะปะ
อืม
ไม่เจ็บบาท
เป็นได้มะเขือเลี้ยงคักบ่ลูก
ค่ะ
อืม
เป็นอะไรมันเป็นค่ะ
คักอยู่บ่มันจะยากนะเนาะ
มันก็ยากเออ
อืม <laughs>
มัน
ก็ยากนั่นแหละ
มันอยาก
อืมอยากกินน้ำตัว อืมอยากกินน้ำเพื่อนมันบ่
มันหิว
อืม อืม บอกป้าลุงดูหันหน้ามาหาป้าลุงเพื่อน
หนักหนัก
มันคืออยู่
อืม
มันได้ทำอะไรโต
หิวเลยเจ้าก็ยังหิวซั่นน่ะ ลิงสองขาก็กินน้ำ
ลิงตัวใหญ่
เออลิงใหญ่กิน กินแต่ลิงใหญ่ลิงน้อยเออ ไว้แบบนี้ มาเดินทางก่อนบัดนี้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ยไป หลังจากพาลูกสาวไปเกลือลิงแล้วเรียบร้อยก็สิไป กินข้าวกินน้ำต่อเดินสิกลับบ้านกลับช่องเด้อพี่น้องเด้อ ไปสบายดีป่ะลุงก็ลูกสบายดีเด้อป่ะลุงเออโดยโดยสบายดีโอ้เย็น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  ไปไปไป